สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการไล่ลมปั๊มน้ำมิตซูถังกลมนะครับ ใช้ไปนานๆตัวเติมอากาศไม่ค่อยเติมนะครับทำให้การตัดต่อปั๊มบ่อยขึ้น นะครับ เป็นมิตซูถังกลมนะครับ ถังกลมมิตซูฮิตาชิ จะใช้วิธีไล่ลมวิธีเดียวกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องถอดปลั๊กก่อน <coughs> นะครับ มีเบรกเกอร์ปลดเบรกเกอร์มีปลั๊กถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กเสร็จเปิดก๊อกน้ำทิ้งครับ เพื่อไล่ระดับน้ำในท่อ ให้คลายก่อนนิดนึงนะครับ พอ น้ำใกล้หมดแล้วก็ ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์ว ปิดวาล์วทางดูดนะครับ ท่อน้ำจะมีสองท่อ ท่อบนกับท่อล่างนะครับ ท่อทางเข้าจะอยู่ด้านบนนะครับ ท่อ ทางออกจะอยู่ด้านล่างนะครับ ปิดวาล์วครับ ปิดวาล์ว ปิดวาล์วเลย นะครับ ตอนนี้เราปิดวงจรของปั๊มแล้วนะครับ ทั้งทางเข้าและทางออก <coughs> ส่วนต่อไปนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะทำคือการเปิดจุก นะครับ ด้านข้าง เปิดจุกครับ นะครับ เปิดจุก เปิดจุกด้านข้างของปั๊มนะครับ เปิดจุกนะครับ เปิดค่อยๆนะครับ น้ำจะออกมา มันจะมีแรงดันของน้ำอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็ค่อยๆออก อ่ะ เปิดออกเลย โอเค น้ำกระเด็นนิดหน่อย นะครับ จะสังเกตว่าน้ำจะออกช้า ออกน้อย นะครับ เราจะเปิดจุกด้านบน <coughs> เพื่อ ช่วยนะครับ ให้มันออกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นการทำให้น้ำเข้าข้างบน ลมเข้าข้างบน ออกข้างล่าง เห็นไหมครับ น้ำจะออกเร็วขึ้น นะครับ เปิดไปเลย โอเคนะครับ รอนะ รอแป๊บหนึ่ง พอไล่ไปสักพักนะครับ ระดับความแรงของน้ำจะลดลง เราไม่จำเป็นต้อง ปล่อยให้หมดนะครับ <coughs> ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้หมดให้ ยังไงน้ำก็ต้องเติมเข้าไปอยู่ดีนะครับ พอปล่อยไปสักพักน้ำออกอ่อนๆก็ปิดได้เลยครับ ปิดจุกเลย เทคนิคนะครับ เวลาปิดจุกแล้วเนี่ย มือเราไม่สามารถขันให้แน่นได้นะครับ ใช้ไขควง ใช้ ไขควงครับ ใช้ไขควง หรือว่าใช้คีมนะครับ จับแล้วก็หมุนนิดนึง นะครับ พอประมาณนะครับ โอเค จากนี้ไปก็มาดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำยังไงมันก็ต้อง มัน มันเต็มร่องบากนี้อยู่ดีนะครับ ไม่ต้องเติมนะครับ ถ้าระดับน้ำลดลงก็เติมเข้าไป ไม่ต้องเติมให้ ให้เต็มรูนี้นะครับ ให้เต็มรูร่องบ่านี้ก็พอ ปิดจุกครับ ปิดจุกตัวนี้เลย เช่นเดียวกันนะครับ มือไม่สามารถหมุนให้แข็งนะครับ หาไขควงวางที่ร่อง แล้วก็จับสองข้างหมุนนิดนึง พอตึงๆมือนะครับ โอเค เปิดวาล์วน้ำเข้าปั๊มครับ นะครับ วาล์วทางเข้าจะอยู่ข้างบนนะครับ วาล์วทางออกอยู่ข้างล่าง <coughs> เรายังไม่ต้องเปิดวาล์วทางออกนะครับ <coughs> เสียบปลั๊กเลยครับ นะครับ เสียบปลั๊ก ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอให้ปั๊มตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ปั๊มก็สูบจากน้ำเข้าระบบ นะครับ เห็นไหมครับว่าเราที่ปล่อยน้ำไปเมื่อกี้ ยังไงมันก็ต้อง เติมน้ำเข้าถังพักอยู่ดี <coughs> ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดเลยนะครับ เสียเวลาช้า ฟังจากเสียงนะครับ เสียงวีดเริ่มขึ้นนะครับ ความถี่เริ่มสูงขึ้นนะครับ เสียงดำๆขึ้นแล้วก็ตัดนะครับ โอเค พอปั๊มตัดแล้วเราก็จะเปิด ปล่อยน้ำเข้าบ้านครับทีนี้ นะครับ เวลาปิดวาล์วเขาค่อยๆเปิดนะครับ น้ำเข้าบ้านนะครับ แล้วก็มาดูกัน โอเคนะครับ มาฟังเสียงนะครับ เสียงยังไงถือว่าปกตินะ นะครับ เราจะเปิดก๊อกนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ เปิดก๊อกนิดเดียวนะครับ เพื่อให้น้ำไหล นะครับ เรามาฟังเสียงปั๊มนะครับ เปิดน้ำก๊อกนิดเดียวนะครับ ปั๊มใหญ่มันยังไม่ทำงานนะครับ แรงดันในถังจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำ <coughs> ทำยาวเป็นจังหวะนะครับ แล้วก็ตัดยาวเป็นจังหวะนะครับ แบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะทำการไล่ลมมันจะตัดเร็วดังเร็ว ตัดเร็วดังเร็ว ถือว่าไม่ปกตินะครับ ถ้าเปิดน้ำน้อยๆ ปั๊มจะต้องดังยาวและตัดยาวแบบนี้นะครับ จะยาวมากยาวน้อยมันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เปิดนะครับ <coughs> แบบนี้ถือว่าการไล่ลมเป็นระบบที่สมบูรณ์นะครับ ก็ปิดก๊อกน้ำ นะครับ ถ้าเปิดเยอะ นะครับ ถ้าเปิดเยอะตัวนี้ผ่านฝักบัวนะออกน้อยนะครับ มันก็จะทำช้า ฟังจากเสียงนะครับ ถ้าเปิดเยอะก็จะทำนาน นะครับ เปิดเยอะทำนาน นะครับ แต่ถ้าเปิดก๊อกสนาม เปิดก๊อกล้างรถ มันก็จะทำตัดต่อไวกว่านี้นะครับ โอเคครับผมจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ช่างบอสลำลูกกาลาก่อนครับ สวัสดีครับ